เบิ่งตอนกัดนี่ฮู้เลยว่าเปื่อยบ่เปื่อยอะ แจ่วนี่ขมอำลำเลยพี่น้อง จริงๆ เฮ็ดแจ่วขมมา ก็สองจิตสองใจครับ ใจหนึ่งก็ว่าสิราด เพราะมันย้านมันกินยาก กราบสวัสดีครับ พบพ้อกับบ่าวโอ๋เช่นเคยนะครับพี่น้อง ต้มปากหนามงัวครับพี่น้อง ต้มปากหนามงัวกับน้ำจิ้มแจ่วบีขมๆ ครับพี่น้อง ผักกับผักแกล้มก็สิมีมะระขี้นกนะครับ บักเขือม่วง ผักชีใบเลื่อย ผักชีลาว แล้วก็ผักชีหอมครับพี่น้อง มาแซ่บๆ บ่าวโอ๋ครับพี่น้อง ไผบ่กินเนื้อ ไผบ่กินเครื่องในก็ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้องเด้อ ไผเบิ่งคลิปนี้บ่าวโอ๋ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง พบประสบแต่ความสำเร็จ คิดหยังเฮ็ดหยังขอให้โชคๆ หมานๆ เด้อครับพี่น้องเด้อ กราบขอบบุญขอบคุณครับพี่น้อง มาแซ่บๆ บ่าวโอ๋ครับ มื้อนี้ผมได้ข้าวนี่ จักสิวางจั่งใด วางบ่ได้คือกัน วางข้างล่างก่อน แต่ว่าความตั้งใจคือตั้งใจมาลวกจิ้มเนาะ บอกง่ายๆ อะ บ่ได้ซื้อข้าวเหนียวครับ ขี้คร้านออกไป เปื่อยเด้พี่น้อง ผมไปเบิ่งช่องใดนี่แหละ ผมไปเบิ่งอ้ายเขาเจ้ามา เขาเจ้าบอกว่าตอนต้มให้เอาช้อนลงไปนำ ผมก็บ่เคยเฮ็ดเทื่อแรกคือกัน ผมก็เอาช้อนลงไปอีหลี ช้อนแบบ ช้อนจั่งซี้ครับ ผมก็เอาลงไปแล้ว มันก็เปื่อย เปื่อยไวอีหลีพี่น้อง แบบต้มบ่ถึงชั่วโมงเปื่อยแล้วมึง เอา เดี๋ยวสิเทให้พี่น้องมึง จิ้มเลย น้ำจิ้มขมๆ เลย เบิ่งตอนกัดนี่ฮู้เลยว่าเปื่อยบ่เปื่อยอะ แจ่วนี่ขมอำลำเลยพี่น้อง คือผมสิบอกว่า ผมก็บ่เคยต้มเองเนาะ น้ำมันเนี่ยบ่ได้ปรุงเลยนะครับพี่น้อง ผมก็เพิ่งรู้ว่า พวกต้มแซ่บพวกหยังซี้ เวลาผมไปซื้อตามร้านมานะ รสชาติพื้นฐานของน้ำมันน่ะ มันมาจากเครื่องใน ขอโทษขออภัยครับ ผมย่านแสบท้อง ผมก็เลยเอาข้าวมานำ เพราะน้ำจิ้มนี่ก็เผ็ดอะ ลอง ราดได้ปะ ราดเลย จริงๆเฮ็ดแจ่วขมมาก แต่สองจิตสองใจครับ ใจหนึ่งก็ว่าสิราด เพราะมันย้านมันกินยาก บ่มีว่าง บ่มีหม่องวางไม้เลย แน่นปัก โอ้ ชิ้นใหญ่โพดเนาะ เอาใส่เลยเนาะ ดูสองมือแบบเต็มคาราเบลเลย ย่างเปื่อยเลยครับพี่น้อง ผมอยากเข้าจังหน่อย มันเหนือรสเนาะจะง่ายเนาะ แต่สีมันออกไปเปื่อย มันเป็นน้ำสี ตอนผมซื้อมาดำเลยนะครับข้างหน้านี่คือเป็นสีดำเลยนะ แต่ว่าต้มไปต้มมามันก็ ออกเป็นสีขาวเสยเลย แต่ว่าผมเห็นเขาเจ้าให้กิน มันก็มีแต่สีขาวๆเลย เบอร์ของเห็ดออกมามันงาม ฮากผักชีครับ เวลาผมต้มนี่อย่าง มันคาวนะ ใส่เครื่องต้มยำเหรอพ่อผมใส่ฮากผักชีลงไปนำ เอ๊ะ ก็มีคำหนึ่งว่างอยู่เนี่ย เริ่มอิ่มแล้วครับพี่น้อง เอาเบิร์ดโลดเนาะ ขออนุญาตจังหน่อยครับ มุ่งมั่นไม่ดี ธรรมชาติการกินเนาะ มันก็ต้องลุยๆอย่างสี่แล้วมันสายลุยอยู่แล้ว สุดท้ายท้ายสุด พี่น้องเชื่อบ่ บ่ได้ปรุงเลย นัว นัว มัน หอม น้ำต้มมันเนี่ย มันสิมีกลิ่นเนื้อครับ อยู่ในน้ำ นัวอีหลี นัวคือจั่งแบบใส่ผงชูรส ใส่เกลือลงไปจั่งซี้แหม อารมณ์ประมาณนั้นล่ะ ทั้งๆ ที่จริงแล้วบ่ได้ใส่หยังเลย ข้าวบ่เบิดครับพี่น้อง ตอนแรกว่าสิบ่กิน ก็เลยบ่ได้ไปซื้อข้าวเหนียว ก็เลยย่างไปเซเว่นใกล้ๆ ได้ข้าวเหนียวมา ขอโทษครับ กินเบิดเนาะ เสียดาย ผักเลยครับ เสียดาย เพราะมันเอาไว้อะ เดี๋ยวเน่ามันถิ่ม หัวสั่นเลยพี่น้อง แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งอิ่ม เอา ประมาณนี้แหละมื้อนี้ กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมบ่าวโอ๋นะครับเด้อ ฝากยูทูบบ่าวโอ๋สตอรี่ด้วยครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโอ๋จักหน่อยหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้บ่าวโอ๋ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ